วันนี้ birthday น้องจูนวันนี้มันเกิด
ใช
ค่ะขอบคุณ
เข
่
มากค่ะ
า birthday นะฮะ
อายุอายุ
อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
สิบห้า
อายุเพิ่ม
โต
กลับมาเป็น
แล้ว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
สาวลำ
อุ้ย
เอ็ด
วง
ยี่สิบเอ็ดแล้วเป็น
สิบห้าภาษาลง
แต่แต่อายุสมองนางอยู่ตั้งแต่เจ็ดแปดขวบแล้วนะ
สาวแล้วนะ
ไอ้กาดน่ะ
นางหยุดเหรอ
จริง
ใช่เพราะนางเทคยาเกิน
โอ้
ๆสมองนางอยู่โตตั้งแต่นางรู้จักกับแอนโดคัวนะ
ขนาด
ว้า
คะ
ค่ะ
กาดกาดกาด
สังเกตได้นะคะนางจะแบบ
ฮะ
นางเป็นไรนางลลอยเหรอ
หรอ
ใช่นางสติหลุด
เออ
นางดูลอยเหรอ
ล่องลอยนิดนึง
โอ้ยวันนี้สาย phone in สองสายนะฮะใครที่สนใจ
พี่เบสว่าแต่น้องพี่เบสก็เหมือนกันนั่นแหละ
phone in กับเราสายสดๆนะฮะ โทรมาได้ค่ะ ศูนย์สอง
ค่ะ
สาม หนึ่ง สองศูนย์สี่สองสี่
ศูนย์สี่สองสี่ค่ะ
ค่ะ
พูดคุยกับเรานะฮะ อย่างสนุกสนานกัดบ้างจิกบ้าง ตามภาษากระเทยตุ๊ตุเออกระเทยอยากรู้
ค่ะ
สนุกสนาน
ตุ๊ตู่อยากเล่านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องตกกระใจไป อุ้ยทำไมกระเทยกระเทยวันนี้ปากร้ายจัง
อืม
เพื่อความสนุกสนาน
ไม่ได้ปากร้ายมันเป็นแค่การแสดงอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช
ดวงจูนสี่โดนพี่นัดกัดตลอด
แสดงหรือนิสัย
จริงๆอ่ะพี่เบิร์ดเป็นคนพูดเพราะมาก
จริง
จริงๆแล้วพี่เป็นคนพูดเพอมากคำอย่างอื่นอย่างอื่นอย่างเงี้ยพี่พูดไม่ได้
จริง
พี่เป็นคนปากไม่จัดแล้วก็สิ่งสำคัญเลยพี่ไม่ใช่แม่ค้าเข้าใจปะ
ๆผู้ชมเชื่อไหมคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
เอาโอเคอีกหนึ่งสายนะฮะ
ๆอ๋อคุณเอม
ค่ะ
สวัสดีเอมมี่ค่
มี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอมมี่
ะ
คุณเอมมี่
อืม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียง
คุณเอมมี่โทรจากไหนคะ
ฉันเบื่อกระเทยชอบแอบเสียงเนี่ย
คุณเอมมี่โทรจากไหนเอ่ย
เอมมี่เอมมี่ต้องกินยานิดนึงเอมมี่รูคอแห้งอ่ะเอมมี่
นี่พี่เอมมี่กลิ่นปทุมหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
เอมมี่จากไหนจ๊ะ
เอมี่รัชดาค่ะ
เปิดโอกาสให้เขาพูดบ้างไป
เออนั่นสิฉันก็ว่า
เออสวัสดีค่ะ
พี่เอมมี่ไวท์เฮาส์หรือเปล่าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็รออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้พูด
ค่ะอากาศเห็นไหม
อ้าว
พูดเลยอยากพูดพูดเลยพูดมาแล้วก็ซื้อเวลาด้วย
โอเค
ว้ายอยากสวยเหมือนเบิร์ดอายุทำไงคะ
อยากสวยก็ต้องปาดคอค่ะใช้มีดคมๆปาดคอเลือดพุ่งอารมณ์เสีย
อ่า
ใครเนี่ย
เมา
เบิร์ดอายุสวยสุดค่ะ
อ่ะ
ก็สวยอยู่แล้วค่ะโอ้ยไม่ได้นะเขาห้ามวีนลูกค้าเอ้ยห้ามวีนหรอกเลยกัน
ใช่พี่เวิร์ด
ใช
สวัสดีพี่เอมมี่พี่เอม่มี่สบายดีนะคะต้องปรับ
วีน
ค่
ปลอมมากที่สุด
อารมณ์นิดนึง
ะ
ในโลก
แล้วพี่เอมมี่อยากอยากรู้เรื่องอะไรคะ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอายุกินอะไรเป็นอาหารคะ
ก็กินทุก
อืม
กินอ้อยค่ะ
อย่างค่ะยกเว้นของสด
กินอ้อยกินกล้วยน้ำว้
อ้อย
<laughs> กินทุกอ
า
อ้อยกล้วยน้ำว้ากินหมดทุกอย่าง
ย่างยกเว้นของสด นี่หล่อนต้องต้องเข้าข้างฉันสิหล่อนอยู่กับฉัน
โอเคค่ะ
เออคนนั้นเขาใส่นอก อ่ะถามมาค่ะคุณพี่
จะให้ถามใช่ไหมคะ
เออถามมาสิ
ค่ะถามได้เลย
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
เอ่ออย่างเบิร์ดอายุนี้ที่บ้านยังมีอีกไหมคะอยากได้ค่ะ
ที่บ้านไม่มีแล้วค่ะมีคนเดียวก็เป็นภาระที่บ้านแล้วค่ะมันเป็นภาระเกินพอทุกวันนี้จะนั่งวีลแชร์แล้วนะจะเดินไปได้แล้ว
อ้าว อ้าวไม่ได้ออกมาเอาไม่ได้ออกเป็นโครงนะคะ
อุ้ยเมา
อ้าวบอกให้เข้าข้างฉัน
มีคนเดียว
ว้าย
ไม่นางกวาดงวงกว้างไง
ฉันกระชากผมออกเลยนะ
อุ้ยโหอ่ะ
แล้วผมไม่ได้เก๋มากก็ดึงกิฟต์ลิ้นหลุดหมดเลยนะ
เออเออ
กล้วยหอมอ่อนละทวยเนี่ยยังไงต่อเอมมี่ว่ามา
เอมี่มีปัญหาความงามอยากถามเราไหมเอ่ย
ปัญหาน่าจะไม่มีหรอกจะมีปัญหาทางช่องปาก
อ่าอยากถามว่าอ่าช่วงช่วงอากาศแบบนี้ค่ะทรงผมควรจะเป็นทรงแบบไหนคะถึงจะดูดีถึงจะ
ลมเสีย โกนหัวไปสิ
จะรักษาอะไรได้
อากาศร้อนขนาดเนี้ย
จริงๆจริงๆแล้วอากาศอากาศหน้าฝนเราไม่สามารถจะไว้ใจได้เพราะฉะนั้น
ทรงผม ใช
ใช่
ทรงผมทรงผมช่วงหน้าฝนที่เราควรจะเหมาะที่สุดก็คือเป็นเป็นทรงรวบ
่ รวบตึง
ใช่
รวบผมเพราะว่า
รวบตึงเปิดหน้าไปเลยค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่เวลาฝนจะตกมาขนาดไหนผมเรายังคงรวบตึงสวยงาม
ใช่ค่ะ ใช
ใช
่
อยู่
หรื
่
ใช่
อไม่ก็ถ้าคุณจะทำผมอะไรมาก็ได้
ไม่พี่
เออ
แค่แบบ
นัท
เอาเอายางรัดผมพกมา
แต่บางคนลวกเราไม่รอดอะสิหาทรงอื่นให้เขาหน่อย
ต
อ๋อหล่อนกัด
จะบอกว่า
าย
คนอื่นหล่อนมั่นหน้าว่าหล่อนสวยหล่อนรวบได้เห
อ่ะก็รวบได้
เดี๋ยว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 จะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้เรื่องของทรงผมเนี่ยก็ต้องปรึกษาคุณเอนะจากร้าน
รอ ไม่
My Day Wedding
My Day Wedding
นี่นะฮะของ
Studio
Studio
เขาเก๋จริงไปปรึกษาคุณเอ My Day ได้เลยนะฮะเรื่องของทรงผมเข้าใจไหมเอมี่
ค่ะ
อ่าแล้วเป็นคนแบบหน้าไม่เลิศอะค่ะรวบรวบแล้วจะไหวไหมคะ
ก็ผมมาปิดหน้าสิคะรวบจากข้างหลังมาปิดข้างหน้าหน้าไม่เลิศแต่โชว์แต่ผม
นี่รวบ ก็รวบก็รวบเลยค่ะ แต่หางม้ากรุณาปัดออกมา
นี่แหละ
ปัดออกมา
หน้าหน้าหน้ารู้สึกว่าหน้าหน้าของเอมมี่จะประมาณเบิร์ดอายูอะค่ะหน้าไม่ดีหน้าป่วยอะค่ะรวบไม่ได้ค่ะ
อุ้ยแสดงว่าต้องเปิดหน้าค่ะเพราะหน้าสวยมาก
อ่า
เห็นไหมคะว่าตัดผมขนาดนี้ตัดผมโชว์หน้านะ
อ่า
หาหาหมอหาหมอเทพไม่รับนะคะ
คะบอกก่อน
รับแต่หมอผีนะคะ ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบพี่เบิร์ด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเอมมี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ่าอยู่กรุงเทพค่ะ
ตรงไหนของกรุงเทพคะ
ตรงไหนคะ
เนี่ยตอนนี้คุณคุณอยู่ที่ไหน
อยู่รามอินทราค่ะ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ
ฮะ จะนั่งรถไม่ตก
ฮัลโหลค่ะ
เออไปไปเถอะไปเอมมี่สวัสดีค่ะตัดสายไปเชิด
ขอบคุณค่ะพี่เอมมี
ขอเสื้อค่ะขอเสื้อ
่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเอมมี่นะคะ
ได้เสื้อค่ะ
สวัสดีค่
ดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
โอ้ยขอเสื้อตลอดเลยที่บ้านไม่มีเสื้อผ้าใส่หรือไง
ก็ก็ขอฝากบอกพี่เอมมี่ด้วยเนาะว่าถ้าสมมุติว่าวันที่
เออ
ยี่สิบหก ได้ผ่านไปแถวรัชดาก็ไปขึ้นมีจีสตาร์นะคะค่ะ
หน้าไม่ได้หรอกขนาดบอกว่าทำผมทรงไงหน้าไม่เลิศ
พี่นายเขาเอาแบบมีนมหรือไม่มีนม
อ๋อเขามีพยายามสวยด้วยนะมี
อยากขึ้นน่ะ
เอ่อ
จีสา
อยากรู้รายละเอียดอ่ะ
วันที่ยี่สิบหก นี้นะคะ
อ่าถูกต้องนะคะ
ทางกับ G Star ได้มีการประกวด
อืม
ค่ะ
Miss G Star Beauty Thailand
Beauty Thailand นะฮะใครสนใจนะฮะสำหรับการประกวดนี้นะคะไปขึ้น
ใช่
ค่ะ
ได้เลยที่จีซานะฮะรัชดาสุดซอยแปดเขาบอกเลยนะคะกติกาของเขาค่ะห้ามผ่าตัดเต้านมนะคะเส้นผมยาวไม่จำกัดจำนวนหรือไม่จำกัดความยาว
อุ๊ย
ค่ะ
นมยาคุมประกวดได้นะฮะใครที่มีนมมาคุมตุยๆนะฮะสาวที่สองคนไหนนะฮะหัวปวกกระโหลกไขว้ได้หมดผมยงผม
อืม
พี่เบิร์ดน้องอยากขึ้นนะแต่น้องผ่านมแล้วอ่ะ
ยาวได้หมด ก็นั่งลุกนั่งข้างๆนัดน่ะนัดก็เป็นกรรมการไม่ใช่เหรอคุณนัดเป็นกรรมการปะ
นั่งเออ
นี่เขาบอกว่าเป็นเวทีมีการตอบคำถงคำถามห้ามเอาอีนี่ขึ้น
น้องไม่
แล้
นะ
ทำไมพี่นัท
วจะบอกเลยนะฮะ แล้วจะบอกเลยนะคะใครที่ได้เวทีนี้นะฮะสำหรับ
มาเอาอ่ะ
Miss G Star Beauty Thailand เนี่ยจะบอกว่าจะมีโอกาสนะฮะเป็น
ค่ะ
สำหรับเวทีระดับประเท
เป็น
เออถูกต้องมี
ศ
อย่างเช่น
มากมายแล้วนะฮะ
ตัวแทนมิสทิฟฟานี
มิสทิฟฟานี่
มิสทิฟฟานี่นะ
่
ค่ะ
คะแล้วก็นะฮะ
เนี่ยอย่างมีตัวอย่าง มีน้องมิก น้องแซมมี่
น้อง
ใช่
พี่
ปอพี่ปอย
น้องมี
ปอยอะไรอย่างเงี้
ตรีชฎา
ตรงนี้เขาได้กันหมดแล้วนะ
ย
ใช
คะจะบอ่กว่าเนี่ยคือเวทีนี้ก็ก้าวสู่เวทีใหญ่นะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
สำหรับ Miss G Star Beauty Thailand นะคะ
ค่ะ
G Star รัชดาสุดซอยแปดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยานี้เจอ
อือหือ
ค่ะ
กันที่ G Star และสิ่งสำคัญนะฮะพวกเรา
อือหือ
ไปกันด้วยนะคะอ่ะหนึ่งสายค่ะรับไป
ค่ะคุณหวาสวัสดีค่
คุณหว
สวัสดี
ะ
า
ค่ะพี่หวา
สวัสดีค่ะ
ค่
อุ้ย
สวัสดีค่
ะ
เสียงเหมือนชะนีอีก
ะ
อุ้ยน้องหวา
แล้ว
ค่ะ
น้องหวาน้องหวานน้องหวาที่เคยโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างแปลงเพศหรือยัง
ยังเลยค่ะ
คุณหวา
หรอแล้วเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมน้องหวานรู้ได้ไงว่ารายการเราเราย้ายมาเวลานี้คะ
ก็หนู พยายามดูตลอดนะคะ
แสดงเป็นแฟนพันธุ์แท้นะเนี่ย
อะไรนะ ฮะ
ไม่ค่อย
ฮัลโหล
น้องหว่าค่
อีหวาตายไปแล้ว
น้องหว่า
ะ
อีหวา
ผวาเหรอ
อีหวาก็ตายไปแล้ว
น้องผวา
น้องหว่า
ว้ายนี่มันสี่สาวเกอร์รี่เบอร์รี่บวกช้างตกมัน
ตกมันว้ายแร
เด้งเด้ง
ง
ดูมา
เด้งเด้ง
จะบอ
ดู
อยู่ข้างหน้า
กว่าจริงๆแล้วว่าเบิร์ดเป็นคนเรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวหวาโทรมาใหม่นะ
จริง
ค่ะ
ลูกแล้วก็
ได้ยินนะคะ
เอาหวายังอยู่เหรอตายแล้วนี่หล่อน
มาแล้ว
ฉันหล่อนไตโหงไปแล้ว
น้องหว่าไม่พูดอ่ะ
เอาหวายังไงลูกว่ามาคิดถึงกันว่ายังไง
อาทีเจให้พูดหนูก็ไม่พูดนะลูก
ค่ะงงค่ะ
น้องผวาค่ะพูดเถอะค่ะ
กระเทยเมื่อย ยืนก่อน
งงค่ะ
น้องจูนไปกลับน้องทำไม
กระเท ยหวา
สวัสดีจ้า
หวา
สวัสดีจ้าบายบายบายจ้า
ไปไปไปเข้าข่าวเข้าข่าว
โอเค
โอ้ยหวาตายอีกแล้วโทรมาใหม่ลูกหวาอยากคุย
มา
อุ้ย
อารมณ์เสียโทรมาโทรศัพท์อย่างนี้แหละหล่อนเป็นกระเทยยากจนไง
ใช่
<laughs> โทรมาคือมีตังค์แค่สี่บาทไงพอบาทที่ห้าสายตัดแล้วโทรตู้ด้วยนะสิ่งสำคัญคือโทรตู้
เออ มาเอา
ก็ใช้บาท
อ๋อ
แล้วท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าอะไรเรียกฮู้เรียกฮู้ขนาดนี้พี่เบิร์ตจะรู้หมด
สุดท้ายสิพี่เบิร์ด ใช
เพราะนั่ง่ผ่านการทำทุกอย่างมาแล้วไม่ว่าจะหยอดตู้จะเกิดใหม่จะภาวะจะอะไรคือจีทำมาหมดแล้วจริงๆคือเป็นคนรู้เยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอาบอกคุณผู้ชมก่อนว่าดิฉันเป็นคนเรียบร้อยมากแต่ด้วย character ไงดิฉันแบบ
อืม
correct
character ตัวเองก็เลยต้องเป็นแบบนั้น
อืม
นะฮะ
มันเป็นการแสดง
ฉันเกลียด เอสเอ็ม เอส นี้มากเลยเนี่ยสี่สาวกรีบรีกับช้างตกมัน
นี่มันสี่สาวเกอร์เบอรี่เบอรี่บวก
โอ๊ย
ช้างตกมัน
กับทานตกมัน
มีพี่ฟายค่ะพี่ฟาย
รับ รับฝ่ายหน่อย
พี่ฟายรอสายอยู่นะคะสวัสดีค่ะพี่ฟาย
พี่ไฟ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ฮัลโหลพี่ไฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ฟ้าว่าไงคะ
ไอ้พี่ไฟเป็นกระเทยหรือเป็นผู้ชายกันเนี่ย
ผู้ชายครับผม
โอ
เป็นผู้ชาย
อุ้ยมีผู้ชายโทร้มาด้วย
มีผู้ชายดูรายการ
โทรมาจากไหนคะ
กรุงเทพครับผม
อืมกรุงเทพด้วยไปหาได้
เนาะ
แถวไหนเอ่ยแถวไหน
เลย
สำเนียงน่าอยู่แบบว่าตะเข็บชายแดนมาก
คะ <laughs>
อือหือช่างกล้าครับ
แถวไหนคะเนี่ย
ก็สาวสวยทุกคนเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณ
พี่ฟายพี่
พี่ไฟ
ค่ะ
ฟายคะวันนี้นัทนัทอยากให้พี่ฟายกัดพี่เบิร์ดแบบเลิศๆอ่ะ
อ่าฮะ
บ้าเขาเป็น
กัดกัดอะไรก็ได้มามองมองหน้าพี่เบิร์ดแล้วนึกถึงอะไรอะ
นึกถึง อืมอย่าทำหน้างั้นเลยครับ
กระสู้กูปรีอะไรได้ทุกอย่าง
เห็นแล้ว
พี่
นะคะ
ละลายครับ
เบิร์ดรู้สึกว่าพี่นัทจะชอบทำลายพี่เบิร์ดนะใช่ไหม
ฉันทำลายทุกคนนะจะรวมถึงหล่อนด้วยอีจูนเดี๋ยวหล่อนจะโดน
อ่ะพี่ไฟขา สัญญาณชัดไหมพี่
จ้า
สัญญาณชัดดีนะฮะพี่ไฟขาโทรมาขนาดนี้ชอบน้องคนไหนฮะในห้าคนนี้
เอ่อ น้องข้างๆเบิร์ดครับ
ห้าคนนี้ว้าย
น้องข้างๆเบิร์ดน้องน้องเบสเหรอคะ
จ้า น้องเบสจ้า
เขาชอบหล่อนเบสเบสเขาชอบหล่อนจริงๆ
สวัสดีค่ะ อ้าย
หล่อนไปฉันไม่เกี่ยวกับตลอดหล่อนไปออกไป
ที่บอกหล่อนนะเขาชอบหล่อนจริง
อ้านมแตกแล้ว
นะจัดการค่ะ
ๆน้องคนนี้ใช่ไหมคะ
อะ นมแตกแล้ว
พี่ไฟน้องคนนี้ใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวทำร้ายร่างกายครับใจเย็นครับผมเอาได้ทุกคนครับผมชอบทุกคนครับ
ไม่ได้ทำร้ายอันนี้เป็นการทักทายแบบปกติครับพี่ พี่ไฟพี่ไฟมีแฟนหรือยัง
พี่พี่ไฟมีมีแล้วครับผม
แฟนเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเป็นกระเทย
อุ้ย
เออ
ยังไงเมาซิ
นั่นสิ
พี่ไฟเป็นผู้ชายก็ต้องมีแฟนเป็นผู้หญิง
แฟนเป็นผู้หญิงหรือกระเทยหรือผู้ชายหรือชะนีหรือว่าคิงคองกอริลล่าคะ
เป็นสาวสองครับผม
ว้าว เป็นสาวสอง
Amazing
โชคดีจังเลยสาวสองคนนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม มันรู้สึกว่าพี่
อ่ะ
พี่เบิร์ด
ไผ่จะได้
ค่ะแอม
เสียใจ
เสื้อด้วยนะ ได้เสื้อของ
ใช
พี่
่
รายการเราที่โฟนอินเข้ามา
ฟายแล้วเป็นยังไงบ้างอยู่กับสาวสอง
ครับก็
ค่ะ
ก็ดีครับ
อยากถามความรู้สึกอ่ะ
มีความสุขดีไหมคะ
จ้ะก็ดีครับผม
เหมือนผู้หญิงไหมพี่
หืม
เหมือนผู้หญิงไหมอารมณ์อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนครับผม
เหมือนทุกอย่าง
อยากรู้ว่าสังคมรอบข้างเป็นไงบ้างแบบว่า
เออสังคมรอบข้างเป็นไงบ้างพี่
เออคือการคบสาวประเภทสองเนี่ยรู้สึกว่ามีแบบมีข้อติฉินนินทา
ใช่
อยากรู้อุ้ยในเรื่องนี้อยากรู้มาก
อะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่
เลย
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะรับไม่ค่อยได้เนอะ
อืมใช่
ใช่ใช่
อยากรู้ในฐานะที่แบบ
อยาก
เดินไปแล้วเนี่ยมีคนเมาไหมว่าอุ๊ยคนนี้มีแฟนเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
อือฮึ
อืมก็เรียกอะไรอ่ะมันมันไม่มีผลกระทบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม
เออเออเออแสดงว่าแฟนพี่หน้าเหมือนผู้หญิง
ไม่พี่เบิร์ดอยู่นี่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงเขา
ใช
เออ
ยอมรับได้เยอะแล้วไม่
่
เออเออเออ
เหมือนสมัยก่อนเนาะ
ความรักมันเปิดกว้าง
พี่ไฟขา
มันเป็นกรณีเดียวกับจ้าคันหูกันเราเกิดมาเป็นแบบนี้เราก็ไม่ผิดนะคะ
อือฮึ
คัน
ใช่
ใช
หูไม่รู้เป็นอะไรโอเคข่อบคุณพี่ไฟพี่ไฟได้
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อด้วยนะคะใส่เสื้อไซส์อะไรคะ
ค่ะ
ครับผม
ใส่เสื้อไซส์อะไร
เอ็มครับเอ็ม
ไซส์ เอ็ม ฝากเบอร์ด้วยนะ
ครับผม
แค่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่เบิร์ดโหด
สวัสดี
นางหู
มาก
ค่ะ
ไม่ค่อยดีจริงๆนะนางหูไม่ดีเราหูไม่
โอ้
เราหูไม่
ดีเนาะ
ต้องคันหูสักหน่อยละ
ดี
เออโอ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์
อ่า
เค
ดชอบตะคอกอ่ะ
ค่ะ โฟนอินกันเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์สอง
ค่ะ
สาม หนึ่ง สองศูนย์สี่
ศูนย์สี่สองสี่
สองสี่ค่ะ
ฉันชอบตะคอกเหรอ
โฟนกันมาเยอะๆเลย้ค่ะ
โอ
ฉันไม่ใช่ตะคอกมันเป็นบุคลิกมันเป็นแคแลกหล่อนเดี๋ยวมันจิ้มตาเลย
เอสเอ็มเอสด้วย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
แคแลก
บ้าจริงๆแล้วทำไมฉันดูแบบว่าทำไมก็ต้องส่งบทที่ฉันดูเหมือนมาแบบลิษยาหล่อนพวก
อ่ะ
ก็น่าได้ไง
หล่อนเลย บ้าหน้าฉันดู
อืม
ก็ว่าปะล่ะ
หวานมาก
ดูสีปากพี่เบิร์ดวันนี้
หวานหวานหน้าแต่รูปร่างนี่เบาหวานมากจริง
ว้าว
หล่อนดูลายมากเลยหล่อน
ใช่
ลาย
เป็นกระเทย
ดูไร
ปะล่ะ
หล่อนเป็นกระเทยสวยที่ดูลายมากอ่ะ
มาก
ลายปะล่ะ
พูดคุยกันสดๆค่ะในรายการของเรานะฮะ
ค่ะ
หมดยัง
เราจะเอาเสื้อของรายการ
อ่ะใครอยากได้เสื้อโทรมา
ผูกคอตาย
ผูกคอตายต่ำ
เออไป
ตาม
ต่ำคน
ดูหรือยังอุโมงค์ผา
สามีตาย
หน้าของเฮาไป
เมืองเหรอ
น่าดูมาก
ไม่ใช่อันอันนี้อะไรนะ
รอยใหม่
อะไร
รอยไหมรอยไหม
ลอยไหม
กระเทยติดละครค่ะ
ชอบมากชอบมากละครเรื่องนี้ติดมากใช่
อยากให้มีรายการทุกวันเลย
อ่ะน้องหวามาอีกแล้วจ้าที่รักจ๋าสวัสดีน้องหวา
อ่าคุณหวาหลังจาก
สวัสดีค่ะพี่หวา
อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ผวาไปนานนะคะ
น้องหวาใช่ไหม
ฮัลโหลค่ะ
โอเค
ค่ะหวาหายไปไหนมาลูกไปเรียกไปแลกตังเหรียญเหรอ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินหรือเปล่าคะ
ได้ยินแล้ว
ค่ะ
ว่าไง
ไม่หายนะคะ
ไม่
ฮะ
หนูโทรมาคุยเรื่องประเด็นของจ๊ะ
เออเออเออ
เทอร์โบนะคะ
อ๋อเออว่าไงคะ
ว่ามา อ่ะมึงว่ามาอีหวา
ว่าไงคะว่าไง
อีสาระ
คือหนูเป็นแดนเซอร์เหมือนกันคือหนูเห็นใจอะค่ะ
คุณหวาคิดเห็นยังไงเอ่ย
เออแล้ว
ค่ะ
แล้วไง
คือมันมันไม่แรงไปแล้วเพราะว่าอาชีพอย่างเงี้ยมันมันต้องแบบมันมีจุดเด่นนะคะต้องต้องสร้างจุดเด่นขึ้นมานะคะ
อืม
เออ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าไม่เด่นมันก็ไม่มีงานนะคะ
ใช่ใช่พูด
ถูก
ค่ะ
ถูก
หวา
แล้ว
พูดถูกนะ
หล่อนเป็นกระเทยที่มีสมองอ่ะ
และ ค่ะแล้วคิดยังไงกับรายการรายการหนึ่งที่เชิญคุณจักรไปออกคะ
ใช่
เออเออเออ
ได้ดูไหมคะวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หนูดูค่ะหนูกลับมา
เป็น
ค่ะคิด
หนูโมโหมากเลยค่ะ
ไงบ้างหวารู้สึกยังไงบ้างลูก
คิดเห็นยังไงเอ่ยคิดเห็นยังไง
เขาเขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นศิลปะชั้นต่ำอะค่ะพี่
อื
ใช่
เออ
ม
ใช่
แต่ถ้าใครพูดกับหวานี้เธอโกรธนะ
อะไรนะคะ
ถ้าถ้ามีคนบอกว่าหล่อนเต้นเป็นศิลปะชั้นต่ำหวาโกรธไหม
ถ้าถ้าเจอกับหนูก็ก็ก็ต้องเจอกันหน่อยอะค่ะ
เออยอมจ้า
เลิศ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 หวาอุ้ยหวาหล่อนเลิศหวาเก๋
เก๋สุด
เลิศ
อะ
เออเจอกันหน่อยจ้า
จริง
แล้วไงแล้วไงแล้วหล่อน
เจอกันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพสุจริตนะคะพี่เบิร์ต
แล้วหล่อนหล่อนหล่อน เออใช่หวาพูดถูกหวาพูด
เออใช่ตีกันในละตีกันในรายการ
ๆใช่ใช
ถูก
เวอร์
่
โอเค สุดท้ายอยากจะให้คุณวาเอ่อฝากอะไรสักนิดสักหน่อยกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับกรณีคุณจ๊ะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าเกิดเป็นผู้ปกครองก็ขอ
เออ
ให้ดูแลลูกหลานของท่านให้ดีอะค่ะมันเป็นแค่
ค่ะ
อุ้ยมีสาระ
มันเป็นแค่งานนะคะ
ค่ะ
เออ
รอด
มันไม่ใช่นิสัยจริงของพวกเราทุกคนหรอกค่ะ
โอ
ค่
ค่ะ
หวาพูดเลิศขนาดนี้เราก็ต้อง
ะ
เลิศเลิศเลิศ
ให้เสื้อนะ
ให้เสื้อไปเล
จริง
หวาใส่เสื้อไซส์อะไรลูก
ย
ไอเอ็มค่ะ
ไซส์ M นะคะเดี๋ยวหวาฝากเบอร์ไว้
ไซส์ M นะคะจัดให้
ฝาก
อ่า
ค่ะ
เบอร์หลัง
กับ
ฝากฝากเบอร์
ไมค์นะ
เอ่อ
หลังไมค์นะ
คะ
ทีมงานนะคะ
ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณหวาหวาค่ะ
ขอบคุณค่
น้องหว
ทุกวันพฤหัสหวาต้อ
ะ
า
งดูนะลูก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็
เก๋ๆรู้สึกเวลา
หอมปากหอมคอเนอะ
โอ้ย
จะหมดแล้ว
เมาเมามันมาก
ค่ะ ยังไงก็
เดี๋ยวฝาก Facebook ของเราไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเลยค่ะ
w w w facebook angel angel gossip นะคะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
เครื่องสำอาง
เสื้อผ้าหน้าผมของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จาก
ผมสวยๆจาก My Day
My Day Wedding
My Day Wedding
Wedding Studio
Studio ราช
Studio
ค่ะ
รามอินทรากมเจ็ดค่ะ
และ
ใช
และ
่
และ Hair Time Studio ค่ะ
ก็ ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะประตูน้ำโพลีคลินิกนะฮะสนใจเรื่องของศัลยกรรมนะคะไม่ว่าจะทำนมแปลงเพศนะฮะทุกสิ่งอย่างอันคุณอยากสวยโดยด้วยแพทย์มืออาชีพต้องประตูน้ำโพลีคลินิกด้วย
ค่ะ
เป๊ะ
ค่ะ
นะคะ
จริงเป๊ะ
และที่
เครื่องสำอาง
เวอร์
สำคัญขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก
เอ็ม ที ไอ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท missladyboy ดอท คอม
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องที่สุดนะฮะ
ลืมไม่ได้เลยคือ Miss เว็บ Miss Lady Boy
missladyboy ดอทคอม
ใช่แล้วนะคะวันนี้
ที่สุดสำหรับกระเท
ค่ะ
คอม
ยนะคะ
ใช่
แล้ว
ค่ะ
รายการเราเป็นวันนี้นะคะเป็นวันที่วันพฤหัส
วันพฤหัสค่ะ
สองทุ่ม
ค่ะ
สองทุ่มใช
ถึงสามทุ่มตรงนะคะ
ถูก่ต้องแล้วนะฮะย้ายมาทุกวันพฤหัสนะฮะสองทุ่มถึงสามทุ่มตรงนะคะกับช่องเดิมแปด
ช่องนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ดนะคะไทรวิชั่น
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้
นะคะ
Thai Vision Channel
นะคะรายการเราก็หมดเวลาแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับรายการ
กระเทยอยากรู้
กระเทยอยากรู้
โตโตอยากเล่า
ตุ๊ตู่อยากเล่านะ
ค่
ค่ะ
คะ
ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งห้าคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า